สวัสดีครับ ผมเล็กจาก Lanlalen นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกม Roam นะครับในโหมดแบบโซโล่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัว Roam แบบ solo mode เนี่ยมันไม่ใช่ Official นะครับ ก็คือไม่มีใน Rulebook เลยนะครับ แต่ว่ามี fan-made นะครับ ซึ่งทำขึ้นมาแล้วก็ ได้รับความนิยมใน Board Game Geek นะครับ ผมก็เลยเอามานำเสนอในช่วงนี้ ซึ่งหลายๆคนน่าจะต้องอยู่บ้านนะครับ ที่จะต้องล็อกดาวน์นะครับ ก็เอาไว้เล่นกันเพลินๆ วิธีการเล่นเตรียมตัวก็คือนอกจากมี Roam แล้วเนี่ยก็มีลูกเต๋าเพิ่มอีกแค่ลูกเดียวนะครับ ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ทีนี้วิธีการ set up ก็จะเหมือนกับวิธีการ set up Roam ปกติก็คือเราจะสับการ์ดพื้นที่นะครับ แล้วก็วาง หก อันเรียงตามอย่างนี้นะครับ เลือกสีขึ้นมา สอง สีนะครับ ในที่นี้ผมเลือกสีแดงกับสีเหลืองให้เพื่อนๆได้เห็นง่ายนะครับ แล้วก็เอา character สามตัวของสีหนึ่งนะครับออกมานะครับ ส่วนอีกสีไม่ต้องออกมาเพราะว่าจะเป็นเหมือน เอ ไอ ที่เราต้องต่อสู้ด้วยนะครับ ตัวเหรียญนะครับ เอาออกมาแค่ สี่สิบห้า เหรียญเอาออก สิบห้า เหรียญออกไป แล้วก็ลูกเต๋าหนึ่งลูกเอาไว้ทอยเพื่อดูว่า เอ ไอ ลงทางไหนอ่าทีนี้วิธีการเล่นก็ง่ายมากครับ เริ่มจาก turn ของ เอ ไอ นะครับ เขาก็จะทอยลูกเต๋านะครับ ฟึบอย่างนี้ทอยได้สองนะครับ ทีนี้เขาก็จะกำหนด ว่าพื้นที่ไหนอย่างเช่น ซ้ายบนจะถือว่าเป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ในที่นี้ทอยได้สองก็คืออยู่ข้างบนนะครับ บนตรงกลางนะครับ เราก็จะเอาการ์ดที่เราสับเนี่ยนะครับ เอาใบล่างสุดออกมานะครับ แล้วดูว่ามีเหรียญทั้งหมดกี่เหรียญในที่นี้ก็คือมีสามเหรียญ ให้เรา เอาสามเหรียญ ออกจากเกมไปอ่าในที่นี้คือเหมือนเป็นตัวนับเวลาด้วย เพราะฉะนั้นถ้า สี่สิบห้า เหรียญตรงนี้หมดเมื่อไหร่นะครับ เกมจบทันที แล้วเราจะมานับคะแนนแข่งกับตัว เอ ไอ ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่ ซึ่ง เราจะได้คะแนนตามตัวการ์ดที่เราได้นะครับ ลบกับตัวโทเค็นที่ยังคงเหลืออยู่บนบอร์ด ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราเหลือบนบอร์ดมีโทเค็นสามอัน เราก็ติดลบสามนะครับ ถ้า คะแนนเราเยอะกว่าก็ชนะ ถ้าเสมอกันเราถือว่าเราแพ้ เอ ไอ นะครับ อ่าอันนี้เป็นวิธีการจบเกมแบบที่หนึ่งก็คือไอ้สี่สิบห้าเหรียญนี้หมดนะครับ วิธีการจบเกมแบบที่สองก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ เอ ไอ เนี่ย เก็บการ์ดครบเจ็ดใบนะครับ เราแพ้ทันทีนะครับ แต่ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าเจ็ดใบง่ายไปให้เราเล่น hardcore mode นะครับ ก็จะแค่ห้าใบเราก็จะแพ้เลยนะครับ ส่วนวิธีการชนะของเราก็คือเราเก็บการ์ดครบสิบใบแล้วเราก็ชนะโดยที่ไม่ต้องนับคะแนนนะครับอ่าอันนี้เป็นวิธีการชนะอีกแบบหนึ่งอ่าทีนี้มาดูตรงนี้พอ เอ ไอ ปุ๊บเราเอาเหรียญออกไปปุ๊บนะครับ ให้เราดูว่าวิธีการวางของ เอ ไอ เป็นยังไงนะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ เราก็จะหยิบโทเค็นมาห้าอัน ไอตัวที่เป็นหมอกที่เป็นรอยประเนี่ย เราต้องลงด้วยนะครับสำหรับ เอ ไอ คือลงหมดทุกอันนะครับอ่าอย่างกรณีนี้ลงเป็นรูปตัว L ห้าอัน เราก็ เอาโทเค็นออกมาห้าอันนะครับ แล้วก็ดูว่าลงตรงไหน เอ ไอ จะได้ผลประโยชน์เยอะสุดนะครับ ซึ่งกรณีนี้ลงแบบนี้นะครับ เขาจะได้เหรียญเยอะสุดปิดเหรียญก่อน แต่ถ้าปิดการ์ดได้ให้ปิดการ์ดนะครับ อ่า ฟึบ อย่างนี้ สอง สาม สี่ ห้า ปิดไปแล้ว สอง เหรียญ โอเค อันนี้คือ turn ของ เอ ไอ ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไป turn ของเรา เราก็มาดูว่าเราทำอะไรได้บ้าง ซึ่ง อ่า เราก็เล่น turn เหมือนเดิม คือผมจะเลือก ริซานะครับ อ่า เราก็ หยิบโทเค็นออกมา สาม อันนะครับ แล้วก็เลือกลงตามนี้ อ่า ตัวโทเค็นอันไหนที่ใช้แล้วก็คว่ำออกนะครับ ผมก็เลือกตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ฟึบ อ่า เราเก็บเหรียญตามปกติ สาม เหรียญนะครับ ทุกครั้งที่เราต้องการจ่ายนะครับ ในที่นี้เหรียญของเรามีวิธีการเดียวที่จ่ายคือจ่ายเพื่อทำไอตัวหมอกตัวนี้ลงไอตัวที่เป็นเส้นปะคือจ่ายสองเหรียญเหมือนปกตินะครับ ก็จ่ายกลับไปที่ตรงนี้นะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ turn เราก็เสร็จแล้วอย่างรวดเร็ว ต่อไปนะครับ เหมือนเดิมเราก็เล่นวนไป สาม นะครับ สาม ก็คือตรงจุดนี้ เพื่อไม่ให้ลืมเนี่ย เราสามารถเอาตัวลูกเต๋ามา mark ไว้ตรงนี้ได้นะครับ อ่า แล้วก็จั่วเหมือนเดิม โอ้ โดนอีกสามเหรียญนะครับ ก็อย่าลืมนะครับตรงนี้ โอเค อันนี้ โอ้โห อันนี้แปลกประหลาดมากนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราดูนะครับ เรียงลำดับ เราต้องเรียงจากขวาไปนะครับ อ่า ก็คือเราลงตรงนี้ก่อน ฟึบ นะครับ ลงเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ ส่วนตัวเนี้ยเส้นปะอันนี้นะครับ ลงไม่ได้นะครับ ลงไม่ได้ แต่ว่าเขาสามารถลงตรงนี้ได้นะครับ โอเค ก็ลงอีกทีนึง โอ้โห ทีนี้สองอันเนี้ยเราแพ้แน่นอน อันนี้เราลำบากแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เราก็ เอ่อ ผมอยากได้เหรียญยากเลยนะครับ ผมก็ลงอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ พลิกคว่ำไป แล้วก็ได้อีกสองเหรียญ อ่า เอ ไอ เหมือนเดิมนะครับ เอ ไอ เล่น หก ก็คือตรงนี้นะครับ ก็โจขึ้นมา สองเหรียญนะครับ ออกสองเหรียญ แล้วก็ลงเป็นนี่ pattern สามแฉกแบบนี้นะครับ ก็ลงตรงนี้น่าจะดีสุดนะครับ จะค่อนข้างยากนะครับ อันนี้แต่เราเล่นแบบ normal นะครับ เราเปิดโอกาสได้เจ็ดใบนะครับ ต่อไปตาเรานะครับ เราก็เหลืออันสุดท้ายนะครับ ซึ่งแน่นอนผมก็ต้องลงตรงนี้นะครับ ผมใช้สองอันเลยดีกว่าเพื่อ make sure ว่าจะได้เหรียญ เพราะฉะนั้นผมยอมจ่ายสองเหรียญนะครับ เพื่อจะใช้ไอ้ตัวหมอกตัวนี้นะครับ ลง เพราะฉะนั้นผมจะลงได้สองอันนะครับ ผมก็ลงอย่างนี้ แล้วก็จะได้สองเหรียญกลับคืนมา อ่า โอเค สองอีกแล้ว โอ้โห ถ้าทางใบสี่แต้มนั่นจะเป็นของเขา เราแย่ละ โอ้ อันนี้ดึงออกสองเหรียญนะครับ แล้วก็ คราวนี้เราค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าเขาสามารถลงอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ได้นะครับ น่าจะดีสุด โอเค ซึ่งพอลงตรงนี้เสร็จปุ๊บ ทำให้สีแดง complete ตัวนี้ไปนะครับ โอเค ก็ไอตัวนี้ก็เป็นสกอร์ของ เอ ไอ ไปนะครับ เราก็เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนับตัวที่เป็นตัวใหม่ก็เข้ามานะครับ โอเค ต่อไปตาเรานะครับ แย่เลย อืม อ่ะ พอเริ่ม turn เราเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเราก็เปิดใหม่ เราต้องการ complete ตัวนี้ให้ได้เพื่อความชัวร์นะครับ ผมใช้ตัวนี้ก่อนเลยลิซ่า ตัวนี้เก่งสุดในตอนนี้นะครับ เราก็ต้อง อ่า ได้สองเหรียญนะครับ ต่อไป หนึ่ง แย่แล้ว ถ้าเขาปิดได้ โอ้โห โดนไปสี่เหรียญครับ อันนี้โดนหนัก โดนหนัก ห้าทอนหนึ่งแล้วกัน โอเค อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ เพราะฉะนั้น อ่า เบอร์หนึ่ง กรณีนี้ถือว่าเจ็บปวดมาก เพราะว่าผมโดนปิด ซึ่งในกรณีนี้เขาบอกว่าถ้าเสมอกันนะครับ ใครที่ลงหลังลงเป็นคนปิดถือว่าได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ เอ ไอ ถือว่าได้นะครับ ผมไม่น่าชะล่าใจเลย ก็คือโดนขโมยไปอีก สาม คะแนนนะครับ แต่เนื่องจากผมมีโทเค็นอยู่บนนี้ ผมเลยได้ หนึ่ง บาทมานะครับ แต่เกมนี้ หนึ่ง บาทเนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเหนื่อยครับ ตอนนี้เหนื่อย เอ่อ เราต้องจ่าย สองเหรียญไปเลยดีกว่า ไม่ไม่ไม่ เราจะลงแบบนี้ เราจะลงแบบนี้ อ่า เดี๋ยวตอนหลังเราค่อยใช้เหรียญเยอะๆนะครับ ต่อไป หนึ่งอีก โอ้โห รอบนี้ผมซวยมากนะครับ ทอยได้แต่หนึ่ง อันนี้สองนะครับ อ่า เป็นรูปกากบาท เป็นรูปกากบาท โอ้ จุดที่ดีที่สุดน่าจะเป็นจุดนี้ เพราะว่าเขาปิดด้วยนะครับ แล้วก็ได้ลงอีกสามตัวนะครับ ถือว่าบังคับผมลงเลย เพราะว่าอันนี้นี่ลำบากมาก แต่พอดี อ่า เมื่อกี้นี้ผมใช้ไปละ โอเค ใช่ไหม ใช่ เหลืออันเดียวนะครับ ผมก็ต้องลงตัวนี้เพื่อปิดนะครับ ไม่ให้เขาได้นะครับ โอเค โอ้ แต่ว่าแต้มเดียว คุ้มเหรอ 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 ไม่เอาดีกว่า ผมยอมจ่ายสองเหรียญนะครับ ตัวนั้นให้เขาเสีย turn ได้ไป ผมเพื่อ make sure ว่าผมจะได้ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วผมก็ได้หนึ่งเหรียญกลับมา ต่อไปนะครับ ทอยได้สี่นะครับ แย่แล้ว โดนอีกหนึ่งเหรียญนะครับ แต่ว่าตรงนี้ โอ้โห เป็นอันที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเขาสามารถ dominate ผมแทบจะได้เลยนะครับ ก็คือลงที่เขามีประโยชน์สุดก็คือต้องปิดเหรียญก่อน เพราะว่าไม่มีทางปิดปิดตัวนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือลงสองอันนี้ ฟึบฟึบนะครับ แล้วอีกอันต้องลงอันนี้ แต่เผอิญเขาลงไปแล้ว อีกอันก็ลงอันนี้ไป อ่า ดีกว่าไหม หรือเขาจะลงงี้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  เออ เขาอาจจะลง เออ ลงเนี้ยดีสุดแล้ว เพราะว่าเขาได้โทเค็นเยอะสุดนะครับ อ่ะ ตัวนี้ปิด ผมได้ ผมได้การ์ดไปนะครับ โอเค นะครับ ผมได้การ์ดละ อ่ะ ทีนี้มันก่อนเข้า turn ผม เพราะฉะนั้นผมยังรีไม่ได้นะครับ อ่ะ ตาผม ผมก็ต้องเล่นตัวนี้ ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันลงได้ถึงสี่ช่อง ลงได้ถึงสี่ช่อง โอเค ผมยอมจ่ายสี่เหรียญเลยเพื่อลงช่องปะเส้นปะสองอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลงแบบนี้ได้นะครับ ลงแบบนี้ได้ อ่า ตาม pattern ก็คือสี่อัน แต่ทีนี้ลงได้แค่สามอัน แล้วก็ลงอันนี้อันหนึ่งนะครับ อ่า ก็ตามนี้ ต่อไปทอยเต๋าหก โอ้โห ตรงนี้น่าจะเป็นของเขาละ สามแต้มด้วย โอ้โห โดนไปอีกสามเหรียญ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณคร่าวๆยี่สิบนะครับ ผ่านไปประมาณครึ่งเกมแล้ว แย่แล้วครับ อ่า อันนี้ลงเบอร์หก ลงสามอย่างนี้ ถ้าลงอย่างนี้จะได้ประโยชน์สุดครับ เพราะฉะนั้นใบนี้เป็นของเขาแน่นอน ต่อไปตาผม ผมก็ reset ตัวนี้ก่อน อ่า reset reset ซึ่ง อตอนนี้ สถานการณ์ลำบาก เพราะว่าผมอยากจะปิดตัวนี้ไปเลยได้สามแต้ม หรือใช้ตัวนี้ นะครับ เพื่อลงตรงนี้ให้หมดเลย เพื่อ make sure ว่าตรงนี้ผมจะได้ด้วย ลงอันนี้ดีกว่า ผมยอมจ่ายสี่บาทเลย ยอมจ่ายแพงนะครับ แล้วใช้ ตัวนี้มิลลิเฮรอนนะครับ เพื่อลง นะครับ สามช่องนี้ นะครับ เพราะช่องนี้กับช่องนี้ลงไม่ได้ต้องยอมจ่ายเงินนะครับ แล้วก็ทำให้ ปิดตัวนี้ได้นะครับสามแต้มอันนี้สำคัญมากเพื่อให้ผมตามมานะครับ อ่า โอเคลาเรียได้ลาเรียมาแล้วนะครับ จบปุ๊บอันนี้ สี่แต้มนี้สำคัญเหมือนกันนะครับต่อไป สามโอ้ตรงนี้นะครับ เราต้องคอยดูต่อไปอ่ะโดนเชิดไปอีกสองเหรียญ นะครับ โอเคโอ้โหอันนี้ ลงน่าสนใจมากเพราะว่า ลงเยอะมากหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคโอ้โหอันนี้โหดมากครับ ทำให้เรา complete ตัวนี้สี่แต้มไปเลยนะครับ โอเคตอนนี้ ตัว เอ ไอ เนี่ย เขาได้เก้าคะแนนละ นะครับ ส่วนผมเนี่ย ยังได้แค่ ใบเดียวเองเออสองใบ นะครับ ตามอยู่เยอะครับ อ่าเมื่อกี้ เอ ไอ เล่นเสร็จปุ๊บตาผมผมตัวนี้เก่งมากตัวนี้เก่งมากลงได้แต่ว่าไม่ผมไม่มีเงินเพราะฉะนั้น ตอนนี้อาจจะต้องหาเงินซึ่ง ผมใช้ลิซ่าเหมือนเดิมนะครับอ่าลงสามอันตัวนี้เป็นตัวเบสิกที่ค่อนข้างเก่ง นะครับ ก็ได้สองเหรียญ อ่าเอามาลงต่อนะครับต่อไป สี่ นะครับโอ้โหพื้นที่ใหม่ไม่น่าเลยนะครับ โดนไปอีกสองเหรียญครับ แล้วก็เป็นสามเป็นสามแยกเหมือนลิซ่าเมื่อกี้นี้นะครับก็ แน่นอนครับผมก็ต้องโดนเอาเหรียญไปสองอันนี้ แล้วก็ขึ้นแท่นสามอีกแล้วนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการ์ดใหม่เนี่ยรู้สึกว่าเราจะเสียเปรียบเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ นะครับ ผมอาจจะต้องยอมลงทุนแล้วลุ้นว่ารอบหน้าเนี่ยเขาจะ ทำไม่ได้นะครับก็คือใช้ตัวนี้นะครับจ่ายสองเหรียญนะครับเพื่อลงนะครับ ช่องแรกลงตรงนี้แล้วก็อันเนี้ยไอ้ที่จ่ายสองเหรียญลงเส้นปะก็คือจะได้หนึ่งเหรียญกลับมา และอีกอันนึงคือลงไม่ได้นะครับก็คือเพราะว่าติดตัวนี้เหมือนกัน จริงๆอยากจะลงเพื่อเพื่อเก็บเหมือนกันแต่ว่า ตอนนี้อยากได้เหรียญเพื่อเอาไว้เป็นประกันเหมือนกัน โอเคต่อไปนะครับ สอง โอ้โห อันนี้ โดนไปสามเหรียญ จบเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์สองอันตั้งนะครับ ซึ่งก็แน่นอนน่าจะต้องเป็นสองอันนี้ โอเค ตาผมผมก็ต้องรีบ complete ตัวนี้กับตัวนี้ให้ได้ ซึ่งผมตอนนี้ผมเหลือการ์ดสองอันนี้ complete ได้แค่อันใดอันหนึ่งนะครับ หรือจะ complete อันนี้เพื่อความเสี่ยง จริงเสี่ยงหมดทุกอันนะครับ แต่ว่าตัวนี้สี่แต้ม เพราะฉะนั้นผมต้องเอาสี่คะแนนไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะยอมใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อวางตัวนี้ปิดนะครับ แล้วเอาสี่คะแนนมา จริงๆไม่ไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่ นะครับ อ่า ไม่ค่อยอยากเปิดอันใหม่เท่าไหร่ แต่ว่า ก็ เกมน่าจะใกล้จบแล้วนะครับ เพื่อ ความเสี่ยงมีความเสี่ยง อ่ะ อันนี้โดนไปอีกสามเหรียญนะครับ ห้าทอนสอง โอเค อันนี้ท่าแปลกๆนะครับ เบอร์ เอ็มกี้ถอยหรือยัง ยังไม่ถอยหรือเปล่า อ่ะ ถอยใหม่ C อันนี้อะไร โอ้โห โดนเลยครับ โดนเก็บสองเหรียญไปอย่างง่ายดายนะครับ อีกอันหนึ่งลงไม่ได้นะครับ โอเค ที่เราจ่ายสามเหรียญไปหรือยัง ไม่เป็นไร ตาผม ผมอาจจะต้องเลือกลงปิดตรงนี้ นะครับ อ่ะ ก็ ลงปิดตรงนี้นะครับ เพื่อให้ make sure ว่าผมได้ การ์ด นะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ไล่ไล่มาไล่มานะครับ ต่อไปตา เอ ไอ นะครับ C โอเค โดนไปสามเหรียญอีก ใกล้หมดแล้วเนี่ย เหลืออีกประมาณสิบเหรียญ เล่นได้อีกประมาณสาม turn นะครับ โอ้โห แล้วอันนี้ โดนเบอร์สี่ท่านี้ไปนี่ เจ็บปวดไม่รู้ท่าไหนดี โอ้ ผมเห็นละ ผมเห็นละ ก็คือเขาน่าจะต้อง อ๋อ จริงๆเขาอยากจะลงอย่างนี้ครับ คือจริงๆเขาลงอย่างนี้ได้ ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บ อ๋อ ไม่ได้ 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 อ๋อ เกิน โอ้โห ผมโชคดีมากครับ เพราะฉะนั้นจุดที่เขาสามารถลงได้เนี่ย มีแค่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ นะครับ ส่วนที่อื่นเนี่ย ปึ๊บ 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 เนี่ยติดหมดเลย โอ้โห ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้เลวร้ายมาก แต่ว่าตอนนี้โดนคุมไปสองอันแล้วนะครับ อันนี้โดนแน่ๆ อันนี้โดนแน่ๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ต้องรีบเก็บนะครับที่เหลือ เพราะฉะนั้นผมจะใช้อัน นี้ดีไหม ไม่ดีกว่า ผม ใช้อันนี้นะครับ แล้วจ่ายสองเหรียญด้วย นะครับเราต้องพยายามคีปเงินให้อยู่ในนี้ละนะครับเราก็ลงอย่างนี้ นะครับอีกอันหนึ่งช่องหนึ่งลงไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็ได้ สองเหรียญกลับคืนมานะครับโอเคเราต้องพยายามเล่นแบบประหยัดละ นะครับ ต่อไปนะครับทอยเต๋า หนึ่งโอ้โดนโดนอยู่แล้วครับอันนี้โอ้ยทำไมไม่ลงอ๋ออันนั้นหนึ่งแต้ม โดนไปสี่เหรียญครับโอ้อันนี้เจ็บหนัก นะครับเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเหรียญอันนี้เป็นเส้นยาวเลยเบอร์หนึ่ง เส้นยาวห้านะครับเพราะฉะนั้น โดนกันยาวๆ หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โหโดนหมดครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้โดนมันขโมยไปไม่เป็นไรแต้มเดียว นะครับแต่ผมได้หนึ่งบาทมาด้วย แต่เราต้องพยายามใช้เพราะไม่งั้น เราจะเสียเปรียบนะครับ โอเค ถ้าเหรียญหมดตอนนี้เราแย่แล้วเพราะเรามีตัวอยู่ในนี้แต้มลบเยอะนะครับแต่ตอนนี้เราต้องเสี่ยงพอสมควรแล้วเพราะต้องเล่นการ์ดใบนี้หรือจะยอมจ่ายหนึ่งบาทนะครับเพื่อรีรีใหม่ซึ่งผมทำดีกว่าจ่ายหนึ่งบาทก็คือจะมีวิธีเรสนะครับก็คือจ่ายเงินตาม คนที่ยังตื่นอยู่นะครับแล้วที่เหลือจะกลับมาใหม่เอาแล้วครับอันตอนนี้ผมจังหวะค่อนข้างดีนะครับ เราก็มาดูกันว่าเราใช้ตัวไหนได้บ้างนะครับซึ่ง มีตัวเก่งๆเยอะนะครับ เราพยายามจะเอาตัวนี้มีตัวไหนได้มั่งมีตัวไหนได้บ้าง ไม่มีไม่มี มีไอ้สามแยกไม่ได้ โอ้โห อยากจะคอมพิวตัวนี้จังเลย มีไหม ไม่มี นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรผม ยอมใช้ ผมขอใช้อันนี้ก่อน นะครับ แต่เก็บสามเหรียญมานี่มีสิทธิ์เจ๊งเลยเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เหรียญหมดนะครับ ถ้ามันหยิบปุ๊บเหรียญหมดในเกมจบทันทีเพราะฉะนั้นถ้าผมเอาไปสามเหรียญเนี่ยแล้วเกิดรอบหน้าจั่วการ์ดข้างล่างมีสามเหรียญผมก็ตายอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เสี่ยงเสี่ยงดีไหม เสี่ยงเล่นการ์ดเล่นการ์ดที่เป็นตัวที่เป็นอย่างนี้ดีกว่า โอเค อ่ะผมเล่นการ์ดตัวนี้แล้วกันนะครับซึ่งผมพยายามจ่ายสองเหรียญไปก่อนเพื่อลงอันหนึ่งนะครับ ผมเริ่มลงจาก ตรงนี้ ตึ๊บตึ๊บนะครับเพื่อปิดนะครับตึ๊บตึ๊บแล้วก็ตรงนี้ยอมจ่ายอันหนึ่งตรงนี้แล้วผมก็ได้ สองอันนี้กลับมา ทำให้ผมได้อีกหนึ่งเหรียญ โอเค ช็อตนี้ใช้ได้ครับ ช็อตนี้ใช้ได้ อ่าผมก็ได้อันนี้นะครับ ใกล้เคียงมากๆครับ ใกล้เคียงมากๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมได้แปดใบแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดใบนะครับ ทีนี้เราจะต้องปิดอีกใบหนึ่งแล้วก็ใบนี้สิบใบภายในสอง turn แต่ไม่รู้ว่าอันนี้จะได้หรือเปล่าโดนไปสามเหรียญ มีสิทธิ์มีสิทธิ์นะครับสามเหรียญแล้วก็อ๋อลืมทอยสี่ตรงนี้อ่าค่อนข้างโชคดี เพราะว่าเขาได้ลงตรงนี้เพื่อปิดนะครับหนึ่ง สองเพื่อปิดนะครับ โอ้เขาลงมาข้างล่างอีก โอ้อันนี้ผมถือว่าโชคดีครับเขาปิดให้ เพราะว่าเขาลงลงอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยได้โอ้อันนี้ผมโชคดีมาก อันนี้ผมโชคดีโชคดีสุดๆ เพราะว่า อ้าวอ๋อนี่ถ้าเล่นแบบ hardcore ผมแพ้ไปแล้ว เพราะว่ามันได้ห้าก่อนนะครับ มันได้ห้าก่อนแล้วก็ผมได้เพิ่งได้เก้าใบที่เก้ามานะครับอ่าเพิ่งได้ใบที่เก้ามา โอ้โห นี่ถ้าเล่น hardcore นี่แพ้แบบเจ็บใจมาก เพราะว่าโดนโดนไปห้าใบนะครับ แต่ว่ากรณีถ้าเล่นแบบ easy อย่างเงี้ยอ่าผมถือว่าชนะแล้ว เพราะว่าผมลงอะไรไปตรงเนี้ยปุ๊บ ก็ถือว่า complete นะครับอ่าผมถือว่า complete โอเค ก็เกือบเกือบเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดไอตัวนี้หมดเนี่ยนับคะแนนเนี่ย ผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะแพ้ เพราะอันนี้มันมีทั้งหมด สิบห้า คะแนน สิบห้า ผมได้คะแนนเท่าไหร่ สิบห้า ตอนนี้ผมได้ สิบสาม สี่ สิบหก สิบหก แต่ว่าผมมีตัวเนี้ยอยู่ หก ตัว เพราะฉะนั้นผมก็เหลือแค่ สิบ แต้ม ถ้านับคะแนนเนี่ยยังไงก็แพ้ เพราะฉะนั้นรอบเมื่อกี้ถือว่าโชคดีมากๆที่โจได้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วช่วย complete ให้ผมทำให้ผมไม่ต้องเสียอีก turn หนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือผมปิดตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เกมจบโดยที่ชนะมี สิบ ใบนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีดวงเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นิดๆหน่อยๆของการทอยเต๋านะครับ เพื่อให้เกมมันดำเนินต่อไปได้แบบอ่ามีการ random นะครับ แต่ว่าดวงไม่ได้เยอะมากนะครับ อย่างจากที่สังเกตว่ารอบแรกๆผมค่อนข้างสวยโดนโดนนำไปเยอะนะครับ ทีนี้ถ้าเล่นแบบ hardcore mode เนี่ยพอครบห้าเนี่ยถือว่าแพ้เลย ซึ่งถ้าใครก็ตามที่เล่นแบบแบบผมอย่างเงี้ยแบบ casual แบบธรรมดาแล้วเจ็ดใบชนะเนี่ยแล้วดูง่ายไป ลองเล่นแบบห้าครับ เพราะว่าโอ้โห ถือว่ายากใช้ได้ เพราะว่าผมเคยเล่นมาสักหลายรอบแล้ว แล้วก็เคยชนะแค่รอบเดียวเองนะครับ อันนี้คือ Roam แบบโซโล่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กันนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็ ฝาก ช่อง Lanlalen นะครับอ่า ชอบยังไงกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ